สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการหั่นนะครับ หั่นจั่งใดให้ได้หมากดกนะครับพี่น้อง แล้วก็หั่นจั่งใดนะครับ ให้ได้หมากนานสุกนะครับ ให้ได้ผลผลิตที่ยืดอายุหมากไม้ออกไปได้อีกโดนนะครับ เพื่อเฮาอยากจะส่งหมากไม้ออกต่างประเทศ หรือว่าเก็บหมากไม้เอาไว้ขายนอกฤดูนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิมีเคล็ดลับ แล้วก็มีวิธีนะครับ มานำเสนอมาบอกแก่พี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดเกษตรบ้านเฮานะครับ กะขอให้เอาไปเปรียบเทียบนะครับ กับของประเทศไทยเฮานะครับ บ่อยากให้แกะเอาไปแบบเป๊ะๆ นะครับ เพราะว่าฤดูหรือว่าอากาศ หรือว่าอิหยังมันแตกต่างนะครับ สภาพอากาศ ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว อิหยังมันแตกต่างกัน ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ ว่าช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง ช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังนะครับ ช่วงนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนายน ช่วงต้นเดือนนะครับ วันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 นี่แหละพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มหั่น หมากก็เก็บบ่ทันเบิดนะครับ เป็นหยังคือหั่น เนี่ยสิมีเคล็ดลับ มีสิ่งดีๆ นะ มาบอกต่อแก่พี่น้องที่เฮ็ดอะโวคาโด่นะครับ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ของเดือนมิถุนายนนะครับพี่น้อง จะเริ่มหั่นกันแล้วนะครับพี่น้อง หั่นกิ่งอะโวคาโด่นะครับ ที่เห็นก็คือเก็บหมากใหญ่บ่ทันเบิดนะครับ หมากน้อยก็เกิดแซมขึ้นมาแล้วนะครับ เพิ่นก็จะหั่น เพราะว่าบ่อยากให้หมากหน่วยใหญ่มันหล่นนะครับ แล้วก็เป็นการเก็บเอาไว้ขายนอกฤดูครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการหั่นนะครับ จากรุ่นพี่ เพิ่นก็โชว์ให้เบิ่งนะครับว่าการหั่นนี่ต้องหั่นให้รอบๆ นะครับ ให้มาจดกัน ถ้าเฮาหั่นบ่รอบนี่ก็คือเป็นการเฮ็ดถิ่มเสียไปเลยนะครับ ถือว่าบ่เกิดผลนะครับ นี่ก็คือเพิ่นสอนเอาไว้นะครับ ถ้าความลึกบ่ถึงนะครับ แล้วหั่นบ่จดกัน บ่รอบนี่ก็คือเป็นการทำเล่นๆ ทิ้งเสียไปเลยนะครับ บ่เกิดประโยชน์นะครับ สิได้ให้ฟังเพิ่นเว้านะครับว่าหั่นเพื่ออิหยังจั่งใดนะครับ จากปากรุ่นพี่รุ่นสู่รุ่นนะครับพี่น้อง
หั่นง่ายใหญ่หลายก็บ่ดี หั่นพอปานกลาง เพื่อให้ต้นไม้มันเครียด เกิดความเครียดก็เลยฟ้าวเก็บกักอาหาร
อ๋อ
เพื่อไปเลี้ยงลูกเลี้ยงใบเลี้ยงดอก ต่อไปนะ
อ๋อ
ให้มันเกิดหมากออกใหม่มันดก
พอมันเครียดปั๊บ
มันเฝ้า
มันสิฟ้าวดูดสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงหมากเลี้ยงหยังมันบ่
มันสิไปกักไว้นะ
มันก็เลยสิเฮ็ดให้ลูกมันดก
และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีหมากอยู่ก็ตัดน้ำตัดไฟบ่ให้ลูกมันกินหลาย ที่มันมีหมากอยู่นี่เนี่ยมึงดูนะ
อ๋อ อันนี้คือยังเป็นหมากอยู่ได้ที่เราหั่นนี่เนาะ
อันนี้คือว่าตัดน้ำตัดไฟบ่ให้มันกิน
แต่ว่า บ่ให้มันไปเลี้ยงหมากมันหลาย
ข้าวหลาย
ถ้าเลี้ยงหลายมันจะสุกเร็วแม่นบ่มันสิหล่นบัดนี้
น้ำหนักมันนี่หลายแล้วมันล้นขวดเร็ว
อ๋อ
คือการหั่น
อันนี้คือหั่นถ้าหั่นอีกแบบหนึ่งก็คือ หั่นให้มันอันนั้นคือเก็บหมากแล้วหั่น
ได้เก็บหมาก
อันนี้ก็คือเฮาบ่ทันเก็บเฮาเก็บบ่ทันเฮาก็หั่นเนาะ
อันนี้จะตัดพอเลี้ยง
อ๋อ
ตัดพอเลี้ยงอาหาร สมมติว่าปีนี้เขาหั่นตรงนี้
อ๋อ
ปีต่อไปเขาก็หั่นตรงนี้ หั่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขามาหั่นลงล่างปีนี้เขาหั่นนี่เขาหั่นลงล่าง
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์มันจะได้หน่อย
โอ
เพราะว่า
้
ตรงนี้มันประสานกันแล้วแล้วก็มันอาจ
เหมือนมันถืกกันแล้วนะ
ถึงตรงไหนของเนื้อไหม
อ๋อ โอเคโอเค ครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดถามว่านะครับเอาลึกประมาณใดนะครับ หั่นลึกประมาณใดอันนี้ต้นอะโวคาโดนะครับ จะได้มาหั่นให้เบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้คือต้นอะโวคาโด่ เขาบอกว่าหั่นนะครับหั่นลึกประมาณไหนเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือที่จริงมันต้องหั่นรอบต้นนะครับแต่ว่า สิเบิ่งความ สิเบิ่งว่าอันนี้คือ นี่นะครับ หั่นให้เห็น แกนไม้นะครับ ให้เห็นแกนมันให้ถึงแกนมันกับพ่อนะครับ ก็คือหั่นรอบๆหั่นรอบนี่ครับ สร้างความเครียดให้กับต้นไม้นะครับ หั่นให้ถึงแกนไม้นี่นะครับให้ถึงแกนไม้ ในช่วงของหมากมันดกนะครับ แล้วเฮาเก็บขายบ่ทันนะครับ เก็บขายบ่ทันก็คือต้องมาหั่น เพราะว่าบ่อยากให้มันสุกไว บ่อยากให้มันหล่นถิ่มนะครับ เสียดาย เอาไว้ขายได้เงินนะครับ อันนี้เฮาก็เลยต้องมาหั่น หั่นตัวนี้บ่ให้มันส่งนี่ นี่คือเหง้ามันนี่ บ่ให้มันส่ง บ่ให้มันส่งอาหารขึ้นไปสู่นี่ครับพี่น้อง ขึ้นไปส่งให้หมากให้อิหยังมันนี่สินะ ก็เลยต้องตัดนะครับ ตัดการส่งอาหารของเขานะครับ ตัดการส่งอาหารของเขาให้ชะลอเอาไว้นะครับ บ่ให้เขานำอาหารขึ้นไปส่งยังหมากนะครับ ก็เลยต้องตัดตัวนี้ แล้วก็หมากไม้มันก็จะอยู่ได้โดนนะครับพี่น้อง จะอยู่ได้โดน แล้วก็กว่าเฮาสิได้ขายได้หยังซี้นะครับ มันก็จะทันการพอดีเนาะพี่น้อง มันก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคือกันนี่ก็คือ กรณีนั้นก็คือเป็นหมากน้อยนะครับ หมากน้อยส่ำนิ้วชี้ ส่ำนิ้วก้อย ส่ำโป้มือนี่เนาะ เฮาก็มาหั่นคือกันนะครับ เฮาก็มาหั่นคือกันเพื่อนะครับ เพื่อสร้างความเครียดให้กับต้นไม้นะครับ สร้างความเครียดให้กับต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้มันย้านมันตายนะครับ ย้านบ่มีหมากไม้แบบว่าไว้สืบพันธุ์นะครับ มันก็ต้องฟ้าวดูดกักเก็บอาหารเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้มันตายเด้อพี่น้องนี่ สังเกต เฮาบ่ได้เฮ็ดให้มันตายนี่ เฮาแค่หั่นให้ถึงแก่นนี่ ให้ถึงเนื้อไม้แค่นี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้หั่นออกแบบนี้นะครับ เราหั่นรอบ ปาดรอบ อันนี้คือผมทำให้ดูว่าลึกประมาณนี้นะครับ ลึกประมาณนี้นะครับ ประมาณไม่กี่เซนนะครับ อันนี้หั่นให้ดู ทุกคนบอกว่า โอ้ หั่นแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือความลึกเฉยๆนะครับ กรีดเข้าไป กรีดเข้าไปเฉยๆนะครับ กรีดรอบ กรีดรอบเฉยๆนะครับพี่น้อง สร้างความเครียดให้กับต้นไม้แล้วครับ ต้นไม้มันจะรีบดูดสารอาหารขึ้นไปกักเก็บไว้ข้างบน กักเก็บไว้ข้างบนนี่นะครับพี่น้อง แล้วหมากไม้มันสิได้ดกๆนะครับ สังเกต ผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหลายอยู่ครับ เฮ็ดนำต้นบักหุ่ง เฮ็ดอิหยังซี้นะครับ สร้างความเครียดให้กับต้นไม้นะ แล้วก็มะละกอมันก็ออกลูกดก เขาทำอะไรนะครับ เขากรีดมันบ้าง แล้วก็เอาตะปูไปตอกใส่แหน่ เอาไม้ เอาอิหยังไปเฮ็ดทรมานต้นไม้อะ ต้นบักหุ่งนะ ผมเห็นอยู่ แล้วก็บางคลิปนะ มันก็ได้ให้ลูกดกอีหลีนะครับ เพราะว่ามันย้านมันตาย มันกลัวว่ามันจะตาย มันก็เลยต้องให้แบบรีบให้ออกหมากหลายๆ ดกๆ อิหยัง เพื่อแบบว่ามันย้านบ่มีตัวมาสืบพันธุ์มันนะครับ สืบหน่อแทนแนวมันนะ มันก็เลยแบบต้องฟ้าวให้หมากมันดกๆ ดกๆ จั่งซี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ทฤษฎีคล้ายกันเช่นกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ลองนำไปเฮ็ดไปปฏิบัติเบิ่งนะครับ เพื่อมันจะดีนะครับ นี่คืออะโวคาโด่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ตายยากอยู่ครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่ตายยาก นี่นะครับพี่น้อง เวลาหั่น เวลาหั่นนะครับ กล้องจะขยับนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หั่นให้ชิดกันนะครับพี่น้อง หั่นรอบต้นนะครับ ให้ชิดกันครับ แค่นี้พอครับ บ่มีหยังหลาย แค่นี้พอเลยนะครับ แล้วก็ไปหั่นต้นใหม่ แล้วก็ในต้นหนึ่ง เฮาบ่ได้หั่นทุกง่านะครับ เฮาบ่ได้หั่นทุกง่า หั่นประมาณ 70-80% นะครับ ในต้นหนึ่งก็คือ สมมุติมีอยู่ 10 ง่า เฮาสิหั่นไปอยู่ประมาณจักแปดง่าเนาะพี่น้อง ง่าน้อยเฮาบ่หั่นนะครับ ง่าน้อยบ่หั่นพี่น้อง หั่นแต่ง่าใหญ่ ประมาณนี้เฮาก็หั่นอยู่ครับ หั่นส่ำแขนบ่หั่น เพราะว่าย้านเวลามันหมากดก ย้านมันหักนะครับพี่น้อง หมากดกแล้วย้านมันหัก เฮาก็เลยบ่หั่น เฮาสิหั่นตั้งแต่ง่าใหญ่กิ่งใหญ่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันดกมา ฮอยหั่นตัวนี้ครับ มันสิหักตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าต้นอะโวคาโด่มันสิเปราะบาง มันสิกรอบ สิหักนะครับ อันนี้เทคนิคการหั่นคือหั่นแต่ง่าใหญ่ที่มันมีแก่นมีหยังที่แข็งแรงแล้วเนาะครับพี่น้อง อันนี้คือบอกพี่น้องไว้ บ่แม่นไปหั่นสู่ง่า ง่าน้อยอ่อนๆ ก็ไปหั่นจั่งซี้ หมากมันดกมาพี่น้อง มันหักนะครับ มันสิหักครับ โอเคครับ มาดูเทคนิคการหั่น เอาสอนด้วยเทคนิคการหั่น
เรียบร้อย
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีการหั่นนะครับ ก็บ่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนสอนก็เป็นรุ่นพี่นะครับ สอนรุ่นต่อรุ่นนะครับ แล้วก็สิมีหัวหน้าบาราไบนะครับ ของคนต่างชาตินะครับ มาเบิ่งนำคือกันนะครับพี่น้อง ว่าเฮาหั่นถูกบ่นะครับ ตรวจเช็คเฮานะครับ ถ้าถูกแล้วก็ให้คนที่รู้เรื่องนะครับ ไปสอนรุ่นน้องอีกต่อไปนะครับพี่น้อง ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามักก็กดใช่นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็สิได้มีกำลังใจนะครับ เฮ็ดคลิปต่างๆลงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันตลอดปีเด้อครับพี่น้อง เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับ กับบ้านของเฮาช่วงเดือนนี้นะครับ วันที่นี้ บ้านเฮาฤดูฝน ฤดูร้อนนะครับ เฮ็ดอิหยังอิหยังก็ไปเปรียบเทียบ แล้วก็เอานำไปปรับปรุงนะครับ นำไปใช้ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ถือว่าบ่เสียหายนะครับ ถือซะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับ ฝากให้พี่น้องผู้ฮักการเกษตรนะครับพี่น้อง แล้วก็นะครับ ไผสนใจนะครับ คิดฮอดคิดถึง ฝากถามข่าวถามคราวกะคอมเมนต์ลงใต้คลิปกันได้นะครับ หรืออยากรู้อิหยัง อยากถามอิหยังกะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมก็สินำนะครับ ความรู้ที่ฮู้จักแหน่นะครับ ถามจากหมู่อ้ายเพิ่นแหน่นะครับ มาตอบพี่ตอบน้องของเฮา ให้ได้ความรู้ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะนำไปปรับใช้อยู่บ้านของเฮานะครับพี่น้อง ครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่น้องคนไทยของเฮานะครับ ที่ฮักในการเกษตร แล้วก็กำลังหัดเฮ็ดหัดทำ ลองผิดลองถูกอยู่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งนำร่องให้พี่น้องนะครับ หรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็นำไปใช้เฮ็ดลองเบิ่งนะครับ กับอะโวคาโด่ไทยนะครับ ว่าจะได้ผลคือเขาเจ้าบ่นะครับ ดีกว่าเฮาไปจับผิดจับถูก ลองผิดลองถูกนะครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่คนไทยนะครับได้มาทำงานแล้วก็แชร์ต่อนะครับพี่น้อง ถือซะว่าเป็นครูพักลักจำแชร์เอาบุญนะครับ ให้พี่น้องของเฮาได้กินอะโวคาโด่แซ่บๆนะครับ คือจั่งต่างประเทศเลยนะครับ ไปพี่น้อง เอารถไปเก็บครับ อันนี้คือป่าอะโวคาโด่นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในอิสราเอลนะครับ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะครับพี่น้อง ป่าอะโวคาโด่ที่ใหญ่นะครับ อันนี้คือจุดส่งบล็อก เป็นป่าใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นป่าใหญ่ มีหลายแปลง อะโวคาโด่เนกบานะครับ เป็นอะโวคาโด่ที่ขึ้นชื่อที่สุดแล้วนะครับ อิสราเอล วันนี้วันศุกร์เด้อ เข้าบ้านบ่าย 2 นะครับพี่น้อง เอามาไว้ฮ่มนะครับ เพื่อเนี่ยครับ แต่ละคนจอดเข้าไปครับ เพื่อที่จะมาวันอาทิตย์นะครับ บ้านนี้สิหยุดให้แต่วันเสาร์เด้อพี่น้อง ฝรั่งบ่คือบ้านเฮานะครับ หยุดให้วันเสาร์ อาทิตย์ทำงานนะครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ ศุกร์เลิกบ่าย 2 นะครับ